จะเป็นยังไงกันนะ เมื่อ map พ่อแปลกๆที่อยู่ใน Roblox ดันกลายมาเป็นการ์ตูนในเวอร์ชั่นของเกม Sakura School Simulator และในคลิปนี้เราก็ได้นำ map พ่อแปลกๆที่อยู่ใน Roblox มาจำลองสถานการณ์ เอาชีวิตรอดในรูปแบบของการ์ตูนเกมซากุระนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ และในคืนนี้เนี่ยเราก็จะเอาชีวิตรอดจากพ่อแปลกๆได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่าค่ะวู้ฮู้
เอาล่ะลูกตอนนี้เนี่ยถึงบ้านแล้วนะรีบลงมาจากรถเร็ว
ค่ะ
เอาล่ะไหนๆลูกก็ทำให้พ่อกลับบ้านมาช้าแล้ววันนี้เนี่ยลูกต้องช่วยพ่อเก็บขยะในบ้านทั้งหมดเลยนะ อ่ะเออได้ค่ะโอเคดีมากเดี๋ยวพ่อน่ะจะไปนั่งดูทีวีก่อนนะส่วนลูกนะก็เก็บขยะให้เรียบร้อยด้วยล่ะ
ค่ะคุณพ่อเดี๋ยวหนูจะไปจัดการให้เองค่ะ
ได้ยินมาว่าวันนี้มีรายการโปรดของฉันที่ฉันชอบดูอยู่ด้วยนี่ไม่รู้ว่ามันจะจบแล้วหรือเปล่าโอ้โหมาช้าซะด้วยเดี๋ยวเปิดแป๊บ เอาละเดี๋ยวเราน่ะรีบไปจัดการเก็บขยะคุณพ่อก่อนดีกว่าไหนๆเข้ามาไหนๆแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยเรามาช้าซะด้วยเราทำคุณพ่อเสียเวลาเราก็ต้องช่วยคุณพ่อทำงานบ้านแต่ว่าวันนี้ทำไมคุณพ่อดูแปลกๆไปจังเลยอะแต่ก็ช่างเถอะเดี๋ยวเราน่ะรีบไปเก็บขยะก่อนดีกว่า โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย อืมนี่พ่อไปกินอะไรมาเนี่ยทำไมขยะมันเยอะขนาดนี้เนี่ยแล้วไม่ช่วยเก็บด้วย อืม ไม่เป็นไรหรอกเราก็ทำทำไปก่อนดีกว่าเพื่อให้บ้านมันสะอาดนะพอเก็บขยะเสร็จเราก็ได้พักแล้วนะ ด้านล่างฉันเก็บหมดแล้วแต่ทำไมยังได้กลิ่นขยะอยู่ด้านบนอีกนะหรือว่าน่าจะมีอีกเดี๋ยวลองขึ้นไปดูหน่อยดีกว่า โอ้โหกลิ่นขยะด้านบนแรงมากอือหือกลิ่นคือเหมือนจะเป็นลมคาบันไดเลยอะเดี๋ยวขึ้นไปหน่อยดีกว่าเฮ้ยทนไม่ไหวกับกลิ่นแล้วต้องไปจัดการซะหน่อยละกลิ่นถุงเท้าหรือว่ากลิ่นอาหารเน่าเนี่ย โอ้โหว่าละว่ากลิ่นขยะเน่าๆแบบนี้มาจากไหนมันต้องมาจากถุงขยะถุงนี้แน่ๆนอนเดี๋ยวฉันรีบไปเก็บก่อนดีกว่าไม่อย่างนั้นบ้านเน่าแน่ๆ โอ้ยเสร็จสักทีกว่าจะหมดนะเนี่ย โอ้ยมือฉันสกปรกมาแล้วเดี๋ยวฉันไปลงไปล้างมือก่อนดีกว่า โอ้ยพ่อนะพ่อกินอะไรไม่เก็บบ้างเลยดูสิบ้านเกือบเน่าแน่ฉันเก็บแทบไม่ทัน อืมไหนๆก็ขึ้นมาด้านบนแล้วเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในห้องนอนของเราหน่อยดีกว่า อยากรู้เหมือนกันว่าห้องนอนของเราเนี่ยจะเป็นยังไง โอ้โหนี่มันห้องของเราเหรอเนี่ยหรูหรามาห้องมากๆเลย นี่แหละความฝันของฉันโอ้โหมีเตียงหลายเตียงมากๆเลยนี่สามารถชวนเพื่อนๆเนี่ยมานอนในบ้านฉันได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าทำไมพ่อถึงทำไว้หลายเตียงขนาดนี้เนี่ยฉันมีอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอแถมบนผนังเนี่ยก็ตกแต่งไปด้วยรูปต่างๆโอ้โหสวยงามมากๆเลยอืมฉันจะนอนเตียงไหนดีล่ะมีเตียงเยอะซะด้วยสิ
นี่ลูกจ้าลูกจ้าได้เวลากินข้าวแล้วจ้า
อ่าพ่อเรียกแล้วล่ะอืมเราดูแค่นี้ก่อนละกันเอาล่ะเดี๋ยวเราลงไปกินข้าวก่อนดีกว่าพ่อเรียกแล้ว เออคุณพ่อมีอะไรหรือเปล่าคะพอดีหนูได้ยินคุณพ่อเรียกนะคะหนูลงมาแล้วมีอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อนี่มันก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะลูกเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันดีกว่านะแต่ว่าลูกช่วยทำอาหารให้พ่อหน่อยได้ไหมลูก เออก็ได้ค่ะคุณพ่อ เดี๋ยวหนูทำให้นะคะรอสักครู่นะคะ เอ๊ะทำไมวันนี้เนี่ยพ่อถึงดูแปลกๆจังเลยอะปกติเนี่ยถ้าเขาหิวเขาก็ทำอาหารกินเองตลอดนะ แต่วันนี้ทำไมเขาถึงกลับใช้ฉันนักหนาสารพัดทั้งเรื่องขยะที่เขาเป็นคนทิ้งเอง ทั้งอะไรสารพัดต่างๆแต่ก็ช่างเถอะบางทีก็อาจจะเหนื่อยๆบางทีฉันก็อาจจะคิดไปเองก็ได้นะ ไหนๆฉันก็ทำอาหารไว้แล้วเดี๋ยวฉันทำเตรียมไว้เลยดีกว่าเผื่อกลางคืนเนี่ยฉันยังหิวอีกฉันจะได้ลงมากินได้เพราะไม่รู้ว่าคืนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เอาล่ะถ้าทำอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามานั่งพร้อมกันนะลูกแล้วก็ขอพรต่อพระเจ้าอิตาลกิมา อร่อยมากๆเลยโอ้โหแต่ฉันไม่ใช้ช้อนเลยจ้าฉันจ้องอาหารแค่นี้มันก็อร่อยแล้ว แบบนี้มันก็ได้เลยเหรอพ่อ ขณะนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่ง เอ๊ะใครมาเคาะประตูป่านนี้เนี่ย เออให้หนูออกไปดูเองไหมคะ ไม่ได้หรอกถ้าเด็กไปดูมันก็คงคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกเดี๋ยวพ่อน่ะไปดูเองนะในขณะที่พ่อน่ะไป คุยกับคนแปลกหน้าด้านนอกอ่ะเดี๋ยวลูกน่ะสามารถดูทีวีได้นะแต่อย่าลืมล่ะว่าลูกจะต้องนอนไม่เกินสี่ทุ่ม เพราะไม่อย่างนั้นพ่อจะโกรธมากเลยล่ะ โอเคค่ะคุณพ่อ โอเคดีมากแบบนี้แหละค่อยคุยกันได้รู้เรื่องหน่อยโอเคงั้นพ่อไปดูแป๊บนะเดี๋ยวพ่อกลับเข้ามา รับปลากาชัยโยคอยยู่ไหมคะเฮ้ยไม่หรอก เอาล่ะตอนนี้เนี่ยพ่อไปคุยกับใครไม่รู้อยู่ด้านนอกเดี๋ยวเราไปเปิดทีวีดูการ์ตูนซะหน่อยดีกว่าเห็นว่ามีการ์ตูนเรื่องใหม่มาด้วยนี่ โธ่เอ้ยทำไมทีวีเปิดไม่ติดเนี่ยโอ้ยลืมไปว่าพ่อน่ะยังไม่ซ่อม โอ้โหเขาบอกว่าดูทีวีได้แต่ยังไม่ซ่อมโทรทัศน์เนี่ยนะ โอ้โหแล้วฉันจะดูอะไรดีให้ดูจอเปล่าเหรอเฮ้ยลืมไปเลยว่าฉันน่ะลืมเติมเครื่อง generator ซะแล้วโอ้ยเกือบลืมเลยเกือบลืมเลยเดี๋ยวไปเติม generator ก่อนแล้วค่อยมาดูทีวีอีกแล้วก็เดี๋ยวไปปิดไฟในบ้านให้หมดเลยจะได้ประหยัดพลังงานไปด้วย ไหนๆทีวีมันก็ใช้งานไม่ได้เดี๋ยวเราเติม generator เสร็จแล้วก็รีบเข้านอนเลยดีกว่า โอเค generator พร้อมทำงานแล้วล่ะถังน้ำมันก็พอที่จะ พ้นคืนนี้ไปได้ด้วยอืมงั้นเติม generator เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารีบขึ้นห้องแล้วก็รีบเข้านอนเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยลงมาดูทีวีอีกพ่อบอกว่าห้ามนอนเกินสี่ทุ่มตอนนี้มันก็สี่ทุ่มกว่าๆแล้วอืม เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่า โอ้ยนอนเตียงนี้แหละดีละใกล้ๆกับโน้ตบุ๊กด้วย ฉันอยากรู้จัง คนที่มาพบพ่ออยู่หน้าบ้านเนี่ยเขาเป็นใครกัน อยากเห็นหน้าค่าตาของคนแปลกหน้าคนนั้นมากเลย หรือว่าเราจะแอบย่องแล้วก็ไปดูหน้าตาของคนนั้นดีไหมนะ จะได้รู้กันไปเลยว่าเขาเป็นใคร เอาล่ะเป็นไงเป็นกันเดี๋ยวฉันจะแอบย่องลงไปดูที่หน้าต่างห้องครัวซิ ว่าคนที่มาคุยกับพ่อที่หน้าบ้านเนี่ยมันหน้าต่างเป็นยังไงแล้วเขาเป็นใครกันแน่ เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ อุ้ย เขาใส่ชุดดำด้วยดีหว่า แล้วเดี๋ยวทำไมเขาถึงใส่หน้ากากแบบนั้นน่ะ โอ้โหหน้ากากน่ากลัวมาก โอ้ยอยู่ตรงนี้แล้วขนลุกว่ะ รีบขึ้นห้องก่อนดีกว่าฉัน อืมไหนๆก็ลงมาแล้วเดี๋ยวไปดูทีวีอีกรอบก่อนดีกว่าไม่รู้ว่าเปิดติดอีกหรือเปล่า เอาล่ะทีวีเปิดติดแล้วเดี๋ยวเปิดดูซิ ว่าในทีวีมีข่าวอะไรอยู่บ้าง
ข่าวร้อนข่าวด่วนตอนนี้นะคะ มีข่าวจาก เอฟ บี ไอ มาแจ้งเตือนค่ะ ข่าวในวันนี้นะคะ ที่เราจะมาประกาศนะคะก็คือให้ทุกคนโปรดระวังชายลึกลับที่ใส่ฮู้ดสีดำนะคะ ที่จะคอยมาหลอกหลอนที่หน้าบ้านของแต่ละคนนะคะ และการปรากฏตัวของเขาเนี่ยเป็นการปรากฏตัวที่อันน่าขนลุกมากๆค่ะและเขานะคะก็ใช้วิธีการล่อลวงเหยื่อนะคะ
มากเลย ค่ะและเขานะ
ที่ไม่สงสัย
ให้เข้าไปอยู่ในความครอบครองอันชั่วร้าย เอฟ บี ไอ มีความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ หากคุณพบเจอชายปริศนาดังกล่าวที่พวกเราได้ประกาศไปนะคะ ได้โปรดอย่าไปสบตา และก็ให้รีบถอยเข้าไปในบ้านโดยทันทีเลยค่ะ และติดต่อมาที่หน่วยงาน เอฟ บี ไอ ด่วนๆเลยนะคะ และที่พวกเราออกมาเตือนในวันนี้ก็เพื่อเป็นการปกป้องคนที่คุณรักและช่วยให้เรื่องนี้คลี่คลายไปอย่างด้วยดี
นี่ก็แสดงว่าคนที่อยู่ด้านหน้านั้น ไม่ใช่คนอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยแล้วพ่อเราล่ะ โอ้โห แบบนี้ฉันรีบขึ้นห้องก่อนดีกว่า ถ้าพ่อมาเห็นเนี่ยพ่อต้องโกรธมากๆแน่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ในห้องของเรามันมีกล้องวงจรปิดอยู่นี่นา เดี๋ยวเราไปเปิดกล้องวงจรปิดดูดีกว่า แต่เดี๋ยวนะ ทำไมประตูหน้าถึงล็อกแบบนี้ล่ะ ไม่ได้การละ เดี๋ยวฉันรีบไปเช็คที่กล้องวงจรปิดบนห้องก่อนดีกว่า ให้รู้แล้วรู้รอบไปเลยดีกว่า อ้ายไม่ได้การแล้วรีบเข้านอนก่อนดีกว่า โอ้โหพ่อวิ่งมาแบบนี้นอนก่อน
ฮ่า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 พ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่านอนเกินสี่ทุ่มไม่อย่างนั้นพ่อจะโกรธอืมนอนกันหรือยังฮะอย่าให้ฉันจับแกได้นะว่าแกยังไม่นอน
เฮ้ย เมื่อกี้มันน่าขนลุกมากเลยเพราะเราเปลี่ยนไป โอ้โห
พ่อปีศาจคนนั้นแน่ๆเลย แต่ตอนนี้เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ จนถึงหกโมงเช้า โอ้โห ไหนๆพ่อเข้าไปละ เดี๋ยวเรารีบลงไปทำอาหารก่อนดีกว่า ตอนนี้ฉันหิวมาอีกแล้ว เอาล่ะ รีบลงไปก่อนดีกว่า ภารกิจที่เราจะต้องทำแล้วก็เอาชีวิตรอดก็คือ การไปกินอาหารแล้วก็เติม generator โอ้โห พ่อหน่อยอยู่ที่โซฟาตรงนี้นี่เอง อืม เดี๋ยวเรารีบก่อน รีบก่อนรีบก่อน ก่อนที่พ่อไม่ตื่นนะฮะ เราจะต้องทำอาหารเตรียมไว้ด้วย โอเค โอเค เอากระทะแล้วก็ทำอาหารเลย โอ้โห ตอนนี้เราต้องรีบทำเลยนะคะ ถ้าไม่ทำเนี่ยคือเราตายแน่ๆ เอาล่ะ แล้วก็ซวบซวบซวบเลย ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว เร็วๆ ซวบซวบซวบ โอ้โห เท่านี้เท่าไหร่ก็เอาไปก่อนเถอะ โอเค เสร็จแล้วรีบวิ่งขึ้นห้องเลยละกัน เดี๋ยวไปดู generator ก่อนว่าก็จะหมดหรือยัง ไหนดูซิ generator หมดหรือยัง หุยหมดแล้ว ก็จะหมดแล้ว เติมเลย เติมเลย โอ้โห โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรารีบวิ่งขึ้นห้องเลยดีกว่า พ่อคือนอนท่าโคตรเบอร์ตึง โอ้โห บอกเลย เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นห้องก่อน เดี๋ยวพ่อตื่น
ฮ่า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  เมื่อกี้เหมือนมีใครวิ่งผ่านหลังฉัน เดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยสิ เมื่อกี้ลูกหรือเปล่าจ้าที่วิ่งผ่านหลังของพ่อดาโอ้โหทำไมมันหลับเร็วขนาดนี้เนี่ย สงสัยนะจะเป็นหนูหรือเปล่าที่มากวนบ้านฉันอืมครั้งนี้ฉันจังจับไม่ได้นะว่าแกลุกออกจากเตียงอย่างให้ฉันเจอเด็ดขาดเลยนะว่าแกลุกออกจากเตียงไม่อย่างนั้นพ่อจะยิ้มแฉ่ง ให้แกได้เห็นเลย
เฮ้ยพ่อน่ากลัวมากไม่ได้พ่อจะลงไปเนี่ยฉันเริ่มหิวอีกแล้ว พ่อลงไปเถอะ โอ้ยพ่อไปสักทีกว่าจะไปได้นะพ่อ โอ้โหสำรวจอยู่นั่นแหละเหมือนว่าเมื่อกี้พ่อมานับเตียงเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลงไปกินข้าวก่อนดีกว่า โอ้โหดิฉันเป็นพยาธิหรือว่าอะไรเนี่ย โอ้โหหิวไม่หยุดเลยอะแต่นี้มันก็ใกล้เช้าแล้วตอนนี้ประมาณตีสี่กว่าละ เดี๋ยวจะตีห้าละ เดี๋ยวเราลงไปเออไปกินข้าวก่อนเราต้องย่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 องไป generator เท่าไหร่ละโอเค generator ยัง ไม่หมด โอเคโอเค แต่ว่าดีอยู่ โอเคเดี๋ยววิ่งก่อน เย้ยโอ้โห พ่อมา โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันแบบจับได้คาหนังคาเขาแล้วว่าใครเดินเวียนอยู่หลังของฉันจะหนีไปไหนเจ้าลูกแกหนีไม่พ้นหรอกนะ
ว้ายโอ้โหดีทันแล้วนอนแป๊บ โอ้โหนี่น่าจะไม่ใช่การ์ตูนแล้วนะคะ จะเป็นการเล่นเกมแล้วค่ะโอ้โห
เฮ้ยมันนอนเร็วจังเลยเมื่อกี้ฉันยังวิ่งไล่มันอยู่อีกหืมวันนี้แกรอดไปนะ
เมื่อไหรจ้าหกโมงเนี่ยฉันไม่อยากอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปแล้วเมื่อไหรจะหกโมงเนี่ย โอ้โหนี่มันตีสี่อยู่อีก ไม่เป็นไรเอาชีวิตเราไปก่อนสู้ๆค่ะ อืม เดี๋ยวเรารีบลงไปกินข้าวเลยรอบนี้แบบซบๆๆเหมือนคุณยายสปีดไปเลยวิ่งวิ่งวิ่งไปเลย เดี๋ยวไปเติม generator ดีกว่า ไม่รู้ว่า generator จะหมดหรือยัง แต่ว่าน่าจะอยู่ถึง ห้าโมงได้แหละ ไปเดี๋ยวเราไป เออโอ้โห พ่อนั่งแล้วครั้งนี้พ่อไม่นอนแล้ว พ่อน่าจะตาค้างแล้ว โอเค เดี๋ยวไปทำอาหารกันก่อน โอ้โห เราต้องทำอาหารใหม่ด้วย เราไม่ได้ทำเตรียมไว้อะ โอเค เดี๋ยวทำอีกใหม่ละกัน เอาละอาหารเสร็จแล้วซวบซวบซวบแบบแบบ The Flash เลยจ้าเอาซวบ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 โอ้โห กินไม่ทันเลย เอาละเติม generator อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วรีบขึ้นห้องเลยดีกว่า อีกไม่กี่นาทีฉันคาดเดาว่าพ่อจะตื่นอีกแน่ โอเคเดี๋ยวรีบคลานขึ้นที่นอนก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันโดนพ่อยิ้มใส่หน้าตกใจดังว้าวแน่นอน โอเคนอนหน้าขาเลยค่ะ เฮ้ยมันยังนอนอยู่อีก มันยังนอนอยู่อีก ตอนนี้ตีห้าแล้ว โอ้โห ฉันยังจับไม่ได้มาสักนิดนึงเลย โอ้โห วิ่งได้วิ่งแต่ไล่ไปดูคล้ายๆสิ โอ้โห ท่านอนโคตรสวย โอ้โห เอาละหืมตีละที่ฉันยังจับไม่ได้ ถ้าฉันจับได้นะน่าดูแน่ เอาละรีบลงไปนอนเหมือนเดิมดีกว่าเรา โอ้โห ชนกำแพง โอ้โหพ่อไปอีกแล้วงั้นเราไปทำอาหารมื้อสุดท้ายกินกันเลยดีกว่าตอนนี้ตีห้าเรียบร้อยแล้วอืมครั้งนี้แหละฉันได้รอดสักที โอ้ยหวังว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคืนต่อๆไป เอาละวิ่งแบบเดอะแฟลชแล้วก็ลงไปทำอาหารแบบรวดเร็วเลยโอ้โหตอนนี้ฟ้าใกล้จะสว่างแล้วดูจากหน้าต่างแล้วนะ โอเคพ่อโอเคพ่อยังอยู่ที่เดิมนะแต่ว่าพ่อสลับ ทิศในการนั่งแล้ว <laughs> พ่อไม่นอนท่านั้นแล้วพ่อนั่งเฉยๆแล้วโอเคตอนนี้ใกล้เช้าแล้วเราก็รีบไปทำอาหารก่อน ว่าจะหยุดมัวหยุดไม่ได้แล้ว โอเคหยิบกระทะขึ้นมาแล้วก็วางที่เตาเลยแล้วก็ทำอย่างรวดเร็วโอ้โห เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเช้าละจ้าเช้าละจ้าโอ้โหใครพูดได้ เย่เย่เย่ตอนนี้ฉันได้เอาชีวิตรอดสำเร็จแล้วเช้าแล้วทีนี้พ่อก็หายเป็นปกติแล้วยิปปี้ โอ้โหกว่าจะรอดมาได้เนี่ยมันยากเย็นเหลือเกินเต้นไปเลยมีรอดอีกเมลอนเมลอนเลย โอ้โห โอ้ยมันยากเหลือเกินนะกว่าจะรอดมาได้เนี่ย เออพ่อคะตอนนี้พ่อหายดีแล้วเหรอคะเออหนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะเมื่อคืนพ่อเป็นอะไรอ่ะทำไมพ่อถึงหน้าตาเปลี่ยนไปอ่ะ เออเมื่อคืนพ่อโดนสิงน่ะแต่ตอนนี้พ่อหายดีละเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันดีกว่านะอิกาลากิมา